มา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 เราเลี้ยวแล้วขึ้นไปขึ้นชั้นบนนะครับ
ต่อนะคะ
เขาน่าจะเรียกว่าทางไปสวรรค์นะ ดูภาพวาด
เมื่อกี้มีสายเข้ามา
ไป
เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ
ก็จะเป็นเทวดาทั้งหลาย มีเด็กมีผู้ใหญ่
โอ้ องค์นี้ขี่บอร์ดด้วยอ่ะมิว
มีคีย์บอร์ดด้วย นี่เจอรี่
บอร์ด
องค์นี้สวยมากเลย
อ๋อ น้องนิวชอบองค์นี้ สวยไหม
ด้วย
<laughs>
อันนี้ก็น่าจะเป็น อะไรก็ไม่รู้อะแต่ว่าไม่รู้
นี่อ๋อมามาเดินตามมามาเดินตามมา
มาม่าเดินตามมาลูกหนูเดินไปเลยครับ
อันนี้ก็จะเป็น
นี่เป็นเทวดา
มีหลายคนเลย อันนี้ตัวอะไร
ทางลาดเดินขึ้นไปค่ะ
คือไม่ เย็นนะคะเย็นเย็น
นี่มามีปลาปลามาด้วย
โอ้มีปาปาบัตเตอร์ด้วย
ปลาปลา
เย็นเย็นนะ
นี่ปะปะ ใช่ บัตเตอร์ไม่จับดีกว่านะ มันมีไฟลูก ปะ โอ้มุมที่เขาถ่ายสวยจัง <laughs> บาย
โอ้เป็นรูปเทวดาของจักรวาลแน่ๆเลยอ่ะมาสาธุอ่ะ
โอ
อันนี้คือสู้งมาก
บัตเตอร์ตื่นตาตื่นใจอีกแล้วครับ
ไม่ปีนครับไม่ปีนโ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 น
นี่มุมนี้เก็บ
ดูแค่ตรงนี้ลูก ไม่ปีนปีนครับปีน
มุมนี้เก็บหมดเลยนะคะ นี่โอ้
โอ้โห
โอ้
รอรู้
ฮะ อะไรนะ
ฮะ
ใหญ่หรือสวยเมื่อกี้พูดอะไรใหญ่
เมื่อกี้หนูพูดว่าอะไรอะ
น้องชาย
โอ้
โอ้ยอย่าไปจับของเขาลูก
อันนี้มาเตอร์อยู่ไหนอะ อันนี้มาเตอร์อยู่ที่ไหนอะทำไมเหมือนมาเตอร์อยู่ญี่ปุ่นเลยอะลูก โอ้
ประเทศจีน
มาเตอร์มาเที่ยวญี่ปุ่นเนาะ ไหน ไหนมาเตอร์พาไปไหนอีก แอบใครมาเตอร์แอบใคร <laughs> มาเตอร์แอบป๊าป๊าเหรอ ไป เราไปดูกันต่อ มา เดี๋ยวน้องมาเตอร์พาเที่ยวนะครับ นี่เป็นประเทศจีน โอ้โหมีคนเต้นด้วยโอ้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 ชาโอ้โหออกสเต็ปโอ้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  โอ้โห มันใหญ่เลยจึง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  โอ้โห ครบรอบแล้วนะคะ ป๊าป๊าไปไหนเนี่ย ป๊าป๊าหายไปไหนอ่ะ สองคนนี้มาทำอะไรแอบป๊าป๊าเหรออาจ๊ะเอ๋
นี่
ป๊าไปไหนมา
ป๊าป๊าได้โปสการ์ดมา2ใบ
โอ
ป๊าไปเลือกอ้ยู่ว่าป๊าจะเอารูปอะไรดีวะ
สวยจังเลยสวยจังเลย
ป๊าป๊าเลยเอารูปหลวงพ่อคูณไปอันหนึ่ง
สวยมากเลย
ซึ่งรูปหลวงพ่อคูณเนี่ยเป็นท่านั่งยองๆของท่านด้วยแล้วก็ถือไม้เขกกะโหลกโป๊กโป๊กจำไว้ให้ดี
จำไว้ให้ดี
ทั่วดีอยู่ในกะโหลก ดูหน้าน้องมิวดิหมางงเกิดไม่ทัน
เออเกิดไม่ทันเพลงยุคนี้นะคะ
ใบละ10 บาทเองนะ
โอ้โหลงมันทำบุญได
ทำบุญใบละ 10 บาทน้ะ
อ่ะ
ไปดูเจ้าตัวน้อยต่อ
ไป
ข้างบนต้องเดินบันไดขึ้นไป ข้างบนคืออะไร
ไป โอ้ สวยมาก โอ้โห
โอ้ บัตเตอร์ พาผู้ชมไปดูสิ
โอ้โห โอ้มันออกไปข้างนอกได้ด้วยนะ โอ้ นี่เราก็ขึ้นมาจะไอ้นี่แล้วนะคะเนี่ย
หมาเห็นหัวช้างไหม
เห็นคร
ช้างั
บ เมื่อกี้เจนิวชี้ให้ดูแล้วครับ เอ๊ะเต้แอบดูอะไรอ่ะ
นี่
โอ้
กล้องเขามาดูอะไรนี่
นี่เต้แอบดูอะไร
ดูสิพัตเตอร์ดูอะไร
โอ
มอง้ไม่เห็นอ่ะ
พญานาค
มองไม่เห็นอ่ะ
โอ้เจนิวฟ้าอุ้มสองคนไม่ได้ลูก
พญานาค
โอ้นี่สุดแล้วลูกสูงกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ดู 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 โอ
เจนิวเห็นยัง
้ บัตเตอร์อยากด
เจนิวเห็นไหมู
มีพญานาค ไป
ไปเราไปต่อจะได้เสร็จภารกิจ
แล้วขึ้นไป ใช่ไป
ไม่เข้าทางนี้เหรอ ทางนี้มันใกล้กว่า
เดี๋ยวขึ้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ ไป นี่เราขึ้นมาชั้น บนสุดแล้วนะคะ แล้วก็จะมีองค์ หลวงพ่อ
ยะ ถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง
ขึ้นมาขอพรได้นะคะ
เอวะเม
ไป ต่อไปแล้วก็เราก็จะลงกันแล้วนะคะ
วะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ
หมาแดดหาย
โอ้ ไปถ่ายรูปข้างหน้ากัน
ลุยต่อ
อยากจะบอกว่ามันมีปาฏิหาริย์มากเลยอะ ออกมาแล้ว แดดหาย
โอ้
ไม่มีแดด
เหมือนว่า แบบ
ไม่มีแดด คืออารมณ์นี้ถ่ายรูปได้สวยมากเลยอะ
เป็นไปได้ ไม่น่าเชื่อ
แดดหาย
เป็นปาฏิหาริย์ที่อเมริกา
ไป
เราอยู่ตรงนั้นมาได้ยัง
ไป มามา
ไหนในเมื่อแดดหายเราวนสักหนึ่งรอบไหม
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
ฮะ
ทำหน้าใหม่ทำหน้าใส่กล้องเลย
ฮะ
ฮะ
ไม่วนเหรอเอาไม่วนก็ไม่วน
ไปไม่วน มาเตอร์บอกไม่วนไป โอเคงั้นเรามาจบตรงนี้นะคะ
จบคลิปตรงนี้เลยก็ได้มา
มา
ยังไม่ไป
มา
เอารูปไหม
ค่ะ
บอกเพื่อนๆ
บ๊ายบาย
ค่ะ
ตอนนี้เราเสร็จภารกิจเท่านี้แล้วกันนะ
ค่ะ
พัตเตอร์
อย่าลืม
จบคลิปก่อน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของพวกเรานะคะบ๊ายบาย
คร
พัตเตอัร์จ้า
บ บ๊ายบายสวัสดีจ้า
บ๊ายบาย บายดิบายตรงนี้บายก่อนไหม
บ๊ายบา ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ